สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องนัทเข้าครัวอีกแล้ว <laughs> สิเฮ็ดอ่า ขั่ว ขั่วเป็ดใส่หมักถั่วเด้อพี่น้อง ขาเป็ดน้องนัทเอือบเรียบร้อย สิเฮ็ดไปสู่สาวอ้นกินเด้อจ้า น้องนัทก็สิขั่วไข่ให้น้องลุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินไข่ดาวน้องลุงมื้อนี้ อันนี้เราก็สิ
เฮากระเทียมลงเนาะเอ้ยนะ
เฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง อืม
สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้ยังคงอยู่กับไอ้นัทคือเก่าเนาะเอ้ยนัทเนาะ
อืม
อันนี้เราสิขัวขาเป็ดไปสู่สะอ้นกินเลยจ้าป้าลุง
โอ้ยร้อน
ขัวขัวกระเทียมมันฮ้อนๆแล้วก็เอาหมูลงไปเลย
ขาเป็ดปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
ปรุงเรียบร้อยเนาะเป็ดแม่น้อยซื้อมาสามขาเนาะเอ้ยนัทเนาะ
อ่า
ซื้อมานี่ให้กิน
ขั่วให้มันหอม
ขัวมาหอมๆแล้วจังสิเอาหมักถั่วผักหอมป้อมหอมป้อมหอมบัวลงไป
เราก็สิขั่วให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องจึงสิชิมนำ
ขัวมันแห้งหนึ่งเนาะเอ้ยนัทเนาะ
ให้มันสุกก่อนแหละไฟก็ลุกแรงๆพี่น้องเอ้ยถ้าเป็ดสุกก่อน
คือในติดหงายเนาะเอ้ยนัทเนาะ
อืมมันสิฟืนเด้
มันก็บ่เปลืองถ่านหลายปานใดเนาะเอ้ยนัทไฟแดงอะเหอะเลยบัดนี้เอิ้นนัทว่าสิเอาหมักถั่วลงเลยขัวใส่ขัวขาเป็ดใส่หมักถั่วใส่หอมป้อมเนาะเอ้ยนัทเนาะ
อืม
อืมเป็นตาแซ่บอะเลยขัวใส่เลยขัวแล้วเราก็สิ
เฮ็ดแจ่ว
สู่สะอ้นกินเฮ็ดแจ่วเนาะเอ้ยนัทเนาะ
อืม
บัดนี้เอ้ยนัทเราก็สิเฮ็ดแจ่วนวดเด้อจ้าป้าลุงส่วนขัวอันนัทเราก็แล้วเรียบร้อย
แจ่วนวดกินกับพี่น้องเอ้ย
แจ่วนวดกินกับกับขัวเนาะ
ไม่เท่า เออเออนังน้อยไม่เท่าน้อยเราอยู่เพื่อนบอก
ไปเผาน้อยแล้วยังบ่มาใส่ผักนี่ลงไป
เนี่ย ใส่ผักลงไปก็สิตำ
ให้แหลกๆก่อนแล้วสิใส่อันปลาแดก
ตำให้มันแหลกๆจังใส่ปลาแดกเนาะเอ้ยนัทเนาะบัดนี้เอ้ยนัทเราก็สิเอาปลาแดกลงเลยพี่น้องเอาปลาแดกลงไปเลย
เอียงอัน
ใส่ปลาแดก
ดำดำ
เจียวนวดตำผักเรียบร้อย
เราใส่บักเผ็ดหลายโพดเนาะ
อืมหลายพอแล้วเขาอันนั้นบอกว่าพอแล้วพอดีแหละเออมันหลายเนาะเอ้ยนัทเนาะ
ลุงสบายดีจ้าป้าลุงมาจูสู่ลุงคนดีจ้า
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อจ้า
ไข่เหีย
มากินข้าวเช้ากับน้องทองเลยจ้าป้าลุง
น้องลุง
เอ้ยนัท
ไข่เป็ด
เอ้ยนัทเราเฮ็ดขัวขาเป็ด
แม่
ของเอื้อยหัวกาเป็ด
น้องลุงมากินข้าวนำของน้องลุงแม่นทอดไข่ดาว
เอาข่าว
อ่ะเบิดบ่นี่ อ่ะตัวหน่อยแบบ ขัวคาเป็ดเลยพี่น้องเลยอ่ะ
อามามา
เอาถั่วก่อนขัวข้าวเปียกใส่หมักถั่ว
เอาเลยเอาเลย
น่ะ
ขัวคาเป็ดใส่หมักถั่วเลยพี่น้อง
เค็มแน่ๆ
เค็มแล้วเพิ่นไปใส่น้ำปลาหลายแท้ๆ เป็นนั่นนะชิมมันก่อน
อืมแซ่บ
ยำมันแจ่ว แบบบ่
นั่นเจียว
จำแจ่วไข่ดาว
แบบ แจ่วใส่หมกเผ็ดหลายคน
จะออกก็รีบแล้วนะ
เบิ่งช่องก็หลายแฮงเลย
เอาหมูจานหาย
ครับ
ใช่ปะ
โดย
หาเป็นคนนุ่มๆเนาะ
โดย
ไข่เกลือ
เดี๋ยว นึกว่าน้องลูกสิกินน้ำก็เลยไปทำเรียน อืม อาบน้ำแล้วเนี่ย
เราก็อาบน้ำแล้ว
น้องชอบไหม
ยัง
ยัง ยัง อีแม่บอกว่าอีแม่ซื้อกงเบิ้งมาให้เฮาแล้ว
บ่
อือฮึ
กองเบงตัวหลินคือน้องอันนะบ่
แต่มันซื้อน้อยกว่า อีแม่บอกว่าเอาให้แต่เฮาหลิน เอาไว้หลินกับอีแม่
กับน้องพ่อแม่นบ่
น้องหลินบ่ได้
น้องก็เซได้
รอรอยน้องคืออ่างน้อยๆน้องนะ
น้องก็มีอ่างน้อย
อ่างน้ำ
ครับ
แบบบ่
โดย
เมื่อวานนี้กันน้องทองไปดิดน้ำกับน้องหมุด จนค่ำพี่น้องเลยสิมาเฮือน
ฮา
เจ้าก็ได้ไปดิดบ่
ฮาเฮาว่าท้องชีเป็นไข่เลยล่ะ หลินปานนี้
เขาไปอยากกินแบบหมกหมกเขาดึงข่อยลงทั้งดึงไอติมลงทั้งดึงพาจะหนีลง
เมื่อวาน
เออ
เจ้าน้องหมุดเราไปบ้านแล้วบ่
เลย
พามาค่ะ ก็เลยยินเสียงไอประตูอย่างงัวค่ะบอกว่า บ่แม่นเนาะ
แซ่บบ่ลุง
ข้าว
อร่อยมากเลย อืม ไอ้น่าจะขาขนมลุง
อืมกินข้าวเก่งแท้ ตั้งมันออกยาก
เจ็บแขว
กินข้าวเก่งอ่ะทีนี้อ้าวให้มันเบิดเด้อครับนี่ก็เอา ไอ้บ่ทอง
เจ็บแขว
กินข้าวหลาย
เวลากินเรากินจะไข่แดง
ๆกินบ่นี่ชิ้นเป็ดนี่บ่ได้เผ็ดได้ลุง ชิมเบิ่งบ่ใส่บักเผ็ดนี่ เอานี่ ชิม มันบ่ได้เผ็ดแซ่บ
เขาไปอยากกิน
เป็นไง อือเงินกาแหละ ชิมเบิ่ง แซ่บไปแท้ เป็นอะไรแซ่บบ่ เป็นบ่มัก
แซ่บอยู่ไหม
นี่ไง
เนี่ยจำจะไข่
ไข่บ่น้องทอง อ่ะ
ใช่ไหม
อืมกินเอาอีกบ่ เป็นอะไรแซ่บบ่
ฉันบอกไว้น้อยนึง
น้อยหนึ่งบ่ขอไข่บ่ อืม
คือกัน เท่ากัน
เท่ากัน ไข่กินทุกมื้อได้เป็ดกินทุกมื้อบ่ได้บ่ อ่ะแซ่บว่าเท่ากันคือกินทุกมื้อบ่ได้ แค่บอกน้องทอง
โดย
ชอบมาแรงมากเลย
ตอนเพลนๆไปถามหน่อยก็มาแล้ว
เรื่องง่ายเอาไปใส่
ไปท่าแขก
ไป
หึ
ห้อง เราเรามีเสื้อ
ได้ขึ้นเพื่อนใหม่ อืมคือบอกกินไข่แดงไข่ขาว
เอามาเลย
อือฮึ มามา
อืม
ให้มันเบิดเขา
บอกตัวก่อน
กินข้าว มันเบิดสุด นั่นอย่างหนึ่ง นั่นเรื่องเขาอด
กินข้าว ใช้ไข่บริปันน้ำทองกินบ่ลูก
แม่น้องทองกินอยู่แล้วเลยเด็ เหมือนตามแก่เซลเพชรเต็มบักหลายๆหนึ่ง กินล้น
เราเปิดไปหนึ่งไป
มันจะตัดผมบนางนัด
นี่
คือสันๆผมเธอ
นี่แม่ตามหายมือนะคะบอกเอาน้อยหนึ่งเด้อเราเห็ดจนสิ ทำนี้อ่ะ
อืม
กินข้าวไปซองปั้นเลย
ไม่ได้ นี่ พาคนน้อยเลาะให้ อยากนอนก่อนพี่น้อง สบายดีจ้า
เราให้อยากนอนก่อนละ
มันพันเห็ดยัง เจ้าไปเลาะเล่นเลาะเที่ยวก็ละ
เท่านี้
บอกแล้วก็เจ้าของเที่ยวก็ไปเที่ยวไปละ
ไปเดี๋ยวไปแล้ว
เงียบแล้วบัดนี้
แม่
นั่นนี่ไปบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย
แม่ลูกอ่อน
น้องเมฆเพิ่นอันเป็นหวัดเนี่ยเป็นไข้เนี่ยก็ อยู่ในเฮือนนั่นแหละบ่ได้พาไปไส สงพระอยู่ในเฮือนเอา
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของ
เอาลาไปลุงเอาลาไปลุง
น้องนัท Tks ด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
บาย